และเกร็ดเคล็ดลับครับที่ทางปล.จะนำมาฝากให้กับทุกท่านในวันนี้ครับเป็นเกร็ดเคล็ดลับในเรื่องของการที่จะขายออนไลน์นะครับ ยังไงให้ขายดีและมีความยั่งยืน นะครับอยากขายดีอยากมีความยั่งยืนในเรื่องของการทำธุรกิจต้องทำยังไงนะครับนอกเหนือจากเกร็ดวันนี้นะครับอย่างที่บอกเนาะเดี๋ยวช่วงท้ายนะครับช่วงหลังจากที่เป็นเกร็ดเคล็ดลับเนี่ยก็จะมีในส่วนของวิทยากรนะครับ เจ้าของธุรกิจมาแชร์เรื่องนี้จริงๆเลยนะครับว่าเขาทำยังไงนะครับประเด็นแรกครับถ้าท่านอยากจะขายดีบนโลกออนไลน์และมีความยั่งยืนนะครับต้องโฟกัสที่เรื่องตรงนี้ก่อนเลยนะครับก็คือเรื่องของตัวสินค้านะฮะสินค้าท่านเนี่ยต้องดีนะครับมีคุณภาพตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้านะครับไม่ใช่ตอบโจทย์ความต้องการของท่านเองว่าท่านอยากทำท่านอยากขายท่านอยากมีแบรนด์ ไม่ได้นะฮะสินค้าท่านเนี่ยต้องตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าก่อนนะครับลูกค้าท่านเป็นใครลูกค้าท่านมีปัญหาอะไร เอาสินค้าไปตอบโจทย์นะครับและสินค้าของท่านเนี่ยต้องดีและมีคุณภาพคำว่าดีและมีคุณภาพนะครับมันอาจจะวัดได้ในเชิงของที่เป็นมาตรฐานต่างๆนะครับเช่นถ้าท่านดูในอุตสาหกรรมที่เป็นอาหารเสริมเครื่องสำอางมันก็ต้องมีอย.ที่เป็นพวกอาหารนะครับถ้าเป็นอุตสาหกรรมพวกไฟฟ้าอะไรต่างๆมันก็จำเป็นต้องมีอะไรครับในส่วนของที่พวกมก.อันนี้เป็นพื้นฐานนะครับนอกเหนือจากนั้นครับอาจต้องมีในเรื่องของงานวิจัยอะไรต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องครับสินค้าท่านดี มีคุณภาพนะครับแน่นอนครับสินค้าดีเนี่ยมันจะเกิดความยั่งยืนแน่นอนนะเพราะว่าอะไรครับครั้งแรกท่านอาจจะทำให้ ลูกค้าท่านซื้อมีโอกาสได้ลองใช้นะครับแต่ถ้าสินค้าท่านไม่ดีสินค้าท่านไปต่อไม่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นประเด็นแรกครับ ท่านต้องให้น้ำหนักและโฟกัสกับเรื่องสินค้าให้มากที่สุดนะครับ เมื่อสินค้าของท่านดีมีคุณภาพตอบโจทย์แล้วครับประเด็นต่อมานะฮะ จะขายได้เนี่ย ไม่ใช่ว่าสินค้าท่านดีนะดีเลิศประเสริฐศรีเลยแต่ท่านเก็บไว้ในบ้าน นะครับเก็บไว้อยู่ในออฟฟิศเก็บไว้ในคลังต่างๆแล้วตอนนำเสนอไม่ดีอะนะครับ สินค้าท่านดีมีคุณภาพกระบวนการในการที่จะทำให้ลูกค้ารู้จักก็คือกระบวนการในการที่จะนำเสนอนะครับหรือการสร้างคอนเทนต์นะครับต้องสะดุดตานะครับโดนใจนะทั้งภาพวิดีโอต่างๆนะครับดูแล้วเข้าใจง่ายนะครับสินค้าคุณภาพคอนเทนต์ต้องคุณภาพด้วยนะครับถ้าคอนเทนต์ท่านดีนะครับนำเสนอดีตอบโจทย์นะช่วยแก้ไขปัญหาคนฟังเลยมันเข้าใจง่ายเว้ยไอ้นี่เป็นสินค้าที่ตอบโจทย์เขาอะสินค้าที่ช่วยแก้ไขปัญหาให้เขาอะสั้นกระชับนะครับและชวนให้ซื้อด้วยนะถามว่าเขามีโอกาสจะลองไหม มีโอกาสลองแน่นอนนะครับมีโอกาสลองแน่นอนนะครับแต่ถ้าสินค้าเราดีแต่ กระบวนการในการนำเสนอสินค้ากระบวนการในการนำเสนอคอนเทนต์บนโลกออนไลน์ไม่ดี ไม่โดนใจไม่สะดุดตานะผ่านไปเลยเนี่ย ไม่มีใครรู้เลยครับไม่มีใครมีโอกาสได้สัมผัสสินค้าของท่านเลยว่าสินค้าของท่านดีจริงหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้น กระบวนการในการนำเสนอครับท่านต้องให้น้ำหนักในส่วนนี้มาก เพิ่มเข้าไปอีก นอกเหนือจากตัวสินค้าของท่านดีแล้วนะฮะ นะฮะกระบวนการนำเสนอคอนเทนต์ต้องดีมากขึ้นไปอีกต้องให้น้ำหนักมากขึ้นไปอีกนะครับ สินค้าดีแล้ว คอนเทนต์ดีแล้วเพียงพอไหมในโลกปัจจุบันนะครับคำตอบคือไม่เพียงพอนะฮะ ไม่เพียงพอนะครับ สินค้าดีนำเสนอดีคอนเทนต์ดีขายได้ไหมอาจจะพอขายได้บ้างแต่ถ้าอยากขายได้ดีเนี่ยท่านจำเป็นต้องลงโฆษณาครับ ทุกแพลตฟอร์มบนโลกออนไลน์นะครับไม่ว่าเราอยู่บน Facebook นะครับออกไปในฝั่งของที่เป็นฝั่งของ พวก Google นะครับหรือแม้กระทั่งท่านไปขายในส่วนที่เป็นพวก Marketplace อะไรต่างๆจำเป็นต้องมีโฆษณานะครับโลกโซเชียลนะ ลงโฆษณาให้เป็นนะครับ Facebook IG TikTok YouTube Google นะครับมีที่ไหนอีกไปมัน Marketplace นะ Shopee Lazada ลงโฆษณานะครับ ลงโฆษณาให้แม่นนะครับท่านให้น้ำหนักและให้เวลากับการเรียนรู้วิธีการในเรื่องของการลงโฆษณานะครับ ถ้าท่านลงไม่เป็นท่านก็เสียเงินฟรีคอนเทนต์ดีต่อให้คอนเทนต์ดีแต่ท่านไม่สามารถนำคอนเทนต์ของท่านเนี่ยไปให้กับกลุ่มเป้าหมายที่ตรงได้นะฮะ ขายได้ไหมขายไม่ได้สินค้าของท่านอาจจะเหมาะสำหรับคนอายุประมาณ35แต่คอนเทนต์ของท่านพาไปให้คน60เห็นขายได้ปะล่ะ ขายไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นครับท่านไปฝึกปรือนะครับฝึกปรือวิธีในการที่จะลงโฆษณานะครับ ให้แม่น ตรงกลุ่มเป้าหมายครับทำให้เกิดการเห็นซ้ำๆเห็นบ่อยๆถ้าพูดถึงเห็นซ้ำๆเห็นบ่อยๆมันก็จะเข้าโหมดของการทำ retargeting ทำเรื่องของพวก conversion อะไรต่างๆแล้วนะครับกระตุ้นให้เกิดการซื้อให้ได้นะครับกระบวนการนี้เป็นกระบวนการทำให้เกิดการซื้อในครั้งแรกให้ได้นะครับเป็นสิ่งที่ยากที่สุดนะครับ แต่มันต้องทำนะครับและอาจจะใช้งบประมาณมากที่สุดด้วยนะครับ สินค้าดีคอนเทนต์ดี ลงโฆษณาแม่นโอกาสในการซื้อมีนะครับแต่พอคนทักเข้ามาแล้วเป็นยังไงครับ คนทักเข้ามาใช่ไหมเขาไม่ได้ไปกดสั่งซื้อเลยซะเมื่อไหร่นะครับโดยส่วนใหญ่คนไทยนะครับ ก็ยังใช้วิธีการในการที่จะแชทพูดคุยกันไม่ว่าแชทช่องทางไหนนะครับเป็น Facebook ก็ดีนะครับเป็น LINE อะไรก็ดีนะครับ ต้องตอบให้ไวเนาะนะครับต้องตอบให้ไวทักเข้ามาก็ต้องตอบไม่ใช่ทักเข้ามา ตอนนี้นะครับอีก1ชั่วโมงมาตอบไม่ทันเลยฮะ ลูกค้าก็อาจจะไปหาสินค้าร้านอื่นแล้วนะครับเพราะว่าก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับตอบให้ไวนะครับตอบให้เร็วและที่สำคัญครับเมื่อสั่งซื้อแล้วก็ต้องส่งให้ไวด้วยเช่นกันนะครับปล.เราเองนะเราส่งสินค้าเนี่ยนะครับเคลมมาเลยนะครับภายใน 1-2 วันทำการเนี่ยส่งถึงมือท่านอย่างแน่นอนนะครับ ส่งจากใต้มากรุงเทพ1วันถึงเป็นไปได้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับก็จะตอบโจทย์และสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกับลูกค้านะครับเขาจะมีความมั่นใจมากขึ้นและที่สำคัญนะถ้าท่านอยากได้ใจลูกค้านานๆครับใส่ใจในรายละเอียดครับผมให้ดูตัวอย่างเนี้ยเห็นไหมมีอะไรครับมี thank you card thank you card การ์ดขอบคุณลูกค้านะครับมีบ้างไหมนะครับท่านส่งไปแต่ละกล่องแต่ละกล่องครับมีการ์ดขอบคุณให้ลูกค้าบ้างหรือเปล่านะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเล็กๆน้อยๆตรงเนี้ยจะทำให้ลูกค้าเฮ้ยมันรู้สึก ว้าวขึ้นมามากขึ้นนะครับและที่มากไปกว่านั้นครับ พูดถึงความยั่งยืนของธุรกิจ ความยั่งยืนของธุรกิจไม่ใช่การไล่ล่าหาลูกค้าใหม่ครับแต่การที่อยู่ที่การเราเก็บข้อมูลลูกค้าอย่างเป็นระบบครับแล้วเอาข้อมูลลูกค้าเหล่านั้นครับมาสร้างปฏิสัมพันธ์สร้างให้เกิดการซื้อซ้ำนั่นก็คือในเคล็ดลับข้อที่5ครับ ติดตามผลนะ เวลาลูกค้าเขาซื้อไปแล้วเรามีการติดตามผลไหมโทรยกหูไปบอกเขาไหมหรือว่ามีระบบในการบอกไหมว่าเฮ้ยลูกค้าเราส่งสินค้าไปแล้วมี SMS หรือว่ามี LINE อะไรไปบอกเขาไหมว่าเบอร์ในการส่ง จะเป็นส่งไปรษณีย์หรือส่งมาทางปล.ก็ดีนะครับบอกเขาหรือเปล่า ว่าโอเคพัสดุไปถึงไหนแล้วหรือต้องรอให้ลูกค้าตามนะครับแล้วยังไงต่อ เราส่งของแล้วโทรไปหาบอกวิธีการใช้เขาไหมหรือเขาใช้ไปสักระยะนึงเราติดตามผลเขาไหมว่าไอ้สินค้าของเราเนี่ยเขาใช้แล้วดีหรือเปล่าเขาพึงพอใจไหมนะครับท่านลองสังเกตนะบริษัทใหญ่ๆนะครับเมื่อวานผมมีโอกาสเอา รถยนต์เนี่ยไปเข้าศูนย์นะไปเปลี่ยนล้อนะฮะ วันนี้มี SMS มาขอบคุณเห็นไหมมีการติดตามบริษัทใหญ่เขาทำงั้นถามว่าเราทำได้ไหมทำได้เล็กๆน้อยๆทำได้ยกหูอะนะครับผมว่าไม่เสียตังค์น้อยกว่าในส่วนของที่เราต้องลงโฆษณาเยอะแยะด้วยซ้ำไปลองทำดูสิครับถ้าท่านทำได้อย่างนี้ครับติดตามผลสร้างสายสัมพันธ์นะฮะและก็ขยันให้ประโยชน์นะถ้าท่านดึงคนเข้าไปในส่วนของที่เป็นพวก Line OA นะอย่างที่ผมเคยนำเสนอนะครับ ท่านทำเรื่องของตัว Step Message นะครับ บอกวิธีการใช้อะไรต่างๆเข้าไปนะครับรวมถึงนะมีอะไรที่เป็นประโยชน์ก็ส่งให้กับลูกค้านะเป็นคอนเทนต์ไปนะครับหรือถ้าท่านทำได้ครับทำแพลตฟอร์มของตัวท่านเองเป็น website เลยนะเป็น content base นะให้ความรู้อยู่ในนั้นใครจะค้นหาอะไรก็ค้นหาและเจอในสินค้าเจออะไรที่เป็นประโยชน์กับตัวเขาเนี่ยใน website ของเราอย่างนี้ครับเป็นการสร้างสายสัมพันธ์และเป็นการสร้างแบรนด์ให้เกิดความน่าเชื่อถือครับถ้าท่านทำได้อย่างนี้ครับ มั่นใจได้เลยว่าครับว่าสินค้าของท่านเนี่ยขายดีนะครับและที่สำคัญมีความ